สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
My Film Channel
ก็คือวันนี้นะทุกคนเราจะมาพูดถึงเรื่อง
น้องคน
ก็คือแบบหลายคนเขาก็ถามเข้ามาว่าเออพวกเราใส่แบบชุดว่ายน้ำใส่อะไรโป๊ๆอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่ากำจัดขนยังไง
แบบดูแลยังไง
นั่นแหละก็คือพวกเราสามคนนะก็ลองมาหลายวิธีมากแล้วอะไรเงี้ย อ่ะ มาเคยลอง
คือมาอ่ะแบบครั้งแรกเลยก็คือ ตอนนั้นลองเครื่องเครื่องถอนขนคือลองแหนบก่อนเว้ยแล้วก็มีคนบอกว่าแบบ
อืม
อืม
มันจะเป็นแบบอะไรนะเออเป็นหนัง
หนังไก่
เออเป็นตุ่มตุ่มตุ่มนะฮะ
ไก่ก็เลยแบบ ไปลองแบบซื้อเป็นเครื่องไอ้เหี้ยมันเจ็บแบบเจ็บมากๆคือมึงนึกออกว่าแบบเป็นขนใช่ไหมแล้วมันก็แบบกรึ๊ดไถออกไปอ่ะแล้วคือมันก็แบบจึ๊กๆมันก็ดีตรงที่มันไม่เป็นหนังไก่แต่
เออ อืม
เจ็บ
เจ็บ
เพราะฉะนั้นก็เลยพอโตมาก็เลยไปลองไปเลเซอร์กับไอฟิล์มตอนนั้น
มาก
อืม ก็มีวิวัฒนาการนะคะไปเลเซอร์
แบบคลินิกเหรอ
เออ
ใช่ ไปคลินิก
ใช่
แล้วก็แบบเป็นทาครีมอ่ะทุกคน
อ๋อเออเคยใช้แบบครีมกระจัดขจัดขนแต่กลิ่นมันจะแบบ
เออ เป็นครีมมาจากขนแล้วทากลิ่นแรงมากแรงแบบเงียบปวดหัว
อืม เออแล้วมันก็ออกแบบไม่ได้หมดขนาด
แสบปะ
มันไม่แสบเว้ยแต่ว่ามันแบบมันเป็นหนังไก่มากอะหนัง
นั้นอะ
โอ้
ไก่แรงมากค่ะ
คือกลิ่นมันแรงจนแบบเหมือนแบบกลิ่นแร้เหม็นอะ
เออ
กิน
เออ
คือเหมือนแบบเป็นคนมีกลิ่นตัวอะ
ใช่ใช่คือหลังหลังจากที่หลังจากที่ใช้ครีมอะมันจะแบบติดกลิ่นนั้นใช่ป่ะไปประมาณวันวันสองวันเออกลิ่นมัน
เออแบบล้างแล้วแบบกลิ่นมันจะอยู่อะ
ไอ้เหี้ยไม่เคยลอง
อยู่เว้ย แล้วก็เลยแบบหาวิธีอื่นกันนะคะ
ก็เลยไปเลเซอร์กันที่คลินิก
ที่คลินิกใช่
ซึ่งมันก็
แต่คลินิกอะคือมันก็จะมีแบบเรียกว่าอะไร
แบบ IPL แบบแยกอะไรอย่างนี้
เออ
อืมมันจะมีอีก
เออซึ่งมันก็
ซึ่ง
หลายแบบ
ก็ดีนะทั้งสองแบบ
คือมันก็ดีเว้ย แต่แบบ ถ้าสมมติเราไปแบบทำตรง คือเคยลองทำตรงแบบบิกินี่อะแล้วคือมันแบบ มันเจ็บ
เขินไหมคะ
เออ เออบางคนก็เขินใช่ยูก็ไม่เขินใช่ไหม
เจ็บ เออ ใช่มันก็ไม่กล้าทำด้วยแหละ
มีไหมเออ
ต้องแบบเหมือนแบบไปโชว์จุดซ่อนเร้นให้คนอื่นดูแล้ว
จริง
เขาก็ต้องแบบดู
แบบพี่คะช่วยหนูหน่อยค่ะมันก็น่าอายนิดนึงนะคะทุกคน
พี่ ใช่ทุกคน
เออ
เราก็เลยเจอตัวช่วยใหม่ของเรา
สิ่งนั้นก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องเลเซอร์นะคะ จาก Lucent Skin รุ่น X2 Cool Pro นั่นเอง
อืม
เป็นรุ่นใหม่
ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เป็นรุ่นใหม่เลย
ด้วยระบบอันนี้ IPL ก็คือเขาเรียกอะไรระบบความเย็น คือเวลาเราไปเลเซอร์คลินิกอะแม่งจะแบบร้อนใช่ป่ะแบบมันจะแบบแปะแล้วมัน
อ่ะ
เออมันจะ
ใช่
ร้อนอะ
ร้อนซึ่งปกติ
เขาก็เลยต้องมีเจล
เออ
เขาก็จะมีแบบมีคนนึงมาคอยช่วย
อืม
แบบซับกดน้ำแข็งไม่ก็
ใช่ให้มัน
เออทาเจล
ลม
ชา
เย็น
เย็น
ทุกคนเพราะมันเจ็บเว้ย
อ่ะ
มันเจ็บแล้วมันร้อน
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นเจ้าเครื่องนี้ก็คือสะดวกสบายตรงที่ว่า
ใช่
พอแบบเลเซอร์อะมันก็จะแบบเย็นตรงนั้นเลยเว้ยพอมันช็อตมันก็จะแบบรู้สึก
อืม
ร้อนขนาดนั้น
ก็คือมีความเย็นในตัวเลยก็คือสะดวกสบายมากแล้วก็ลดความเจ็บ
ใช่
เหมาะกับการทำคนเดียวไม่ต้องมีคนช่วย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนมาเราจะลอง
อ่ะ ลอง
ไม่
ให้ดูเออทุกคนแล้วสิ่งที่มาในกล่องนะคะ
อืม
ก็จะมี เอ่อที่โกน
อืม
ก็คือเราก็ต้องโกนขนก่อนแล้วค่อยแบบ
เริ่มเลเซอร์ได้
เริ่มเลเซอร์ เออ แล้วก็มีแว่นตานะคะ
อันนี้ใส่เวลาเลเซอร์มันจะได้ไม่เข้าตา
อืมกันแสงอะไรเงี้ย อ่ะเราใส่เอง
แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วย
ใช่แล้วเขาก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะคะทุกคน
ใช่ก็คือ
ลองทำกันเลย
เลยจ้า
อันดับแรกกดค้างเพื่อเปิด
วิธีการก็คือจะมีปุ่มกดนี้
นี่กดตรงนี้
กดค้างค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยมันมีทั้งหมดเกือบล้านช็อต
อืม
ซึ่งสามารถ เลเซอร์ได้บ่อยมาก เพราะว่าต่อครั้งนึงก็คงแบบไม่กี่ครั้งเอง
มันเยอะนะทุกคนอืม
นี่แล้วคือตอนแรกอ่ะ มันยังไม่หน้าจอมันจะยังไม่มีอะไรใช่ไหม มันจะมีตรงนี้กดเพื่อให้ระบบ
อืม
IPL ทำงาน
อืม
กดปุ๊บหนึ่งทีตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเย็น
อืม
เนี่ยมันจะไอ้แค่เย็นเร็วมาก
เยีย นี่เห็นไหม มันเร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เย็นเร็วมาก ซึ่งก็คือไม่ต้องรอเลย คือง่ายคือแบบเปิดทำงานปุ๊บใช้งานได้เลย
ใช่
ยา
ไม่ต้องรอต่อคิวเข้าคลินิกนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เนี่ยตรงนี้คือแบบเย็นมากไม่เจ็บเลยจริง
ทำเองได้เลยนะอันเนี้ย
ลองไป
ๆนี่คือใช้ไปเยอะแล้วตรงนี้ปกติตรงนี้ก็คือจะขึ้นจำนวนช็อตที่เหลืออยู่ ของเราเหลือประมาณแบบห้าแสนแล้ว
ไปค่ะ เริ่ม
นี่นะคะทุกคนกดตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราใส่แว่นก่อน อ่ะ
กูเกลียดอ่ะ
วิธีใช้นะคะ ทุกคนก็จิ้มอย่างนี้ใช่ไหมเย็นไหม
ต้องจิ้มให้มันแนบกับผิวนะทุก
เย็นค่ะ
เออไม่งั้นมันจะออกไม่หมดนะหนึ่งสองสามนี่เห็นปะมันจะมี
คน
ไม่เจ็บเลย
แสงออกมาแล้วเราจำไว้ว่าเรากดตรงนี้ปุ๊บเราก็ขยับไปอีกนิดนึงนี้แล้วก็ขยับไปอีก
เออ
ก็อย่าไปเรื่อย
นิดนึง ปุ๊บอย่างนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันอ่อนโยนมาก ใช้กับน้องจูมิก็ได้นะคะทุกคน
ใช่ใช้ได้ทุกส่วนเลยทุกคน
ๆอ่ะ ระบบนี้มันเหมาะสำหรับกับเอ่อส่วนอ่อนไหวตรงนั้น
อืม
เออ
ใช่
เป็นไงเมื่อกี้ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
มาลองนะ
ลองจีมีไป
เฮ้ย
และอันนี้คือ
ก็คือจุ๊บเราอะใช้จากอันนี้หมดเลยใช่ไหมเออ
แบบว่า ใช่
ทุกคน
ใช่เวลาคนถามอะไรก็คือใช้เครื่องเลเซอร์เองที่บ้านมาจะตอบว่าเครื่องเลเซอร์เองที่บ้านผมก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งมันประหยัดมากทุกคนจริงๆ เพราะแบบล็อกดาวน์คือเราก็คงแบบ ไม่กล้าไปคลินิกเนาะ
ต่อไปไม่ได้
อืม
อืม แล้วมาเจอตัวนี้ก็คือแบบ
ใช่แล้ว
ไม่กลับไปคลินิกแล้วจ้า
สะดวกค่ะ ไม่กลับแล้วคลินิกไม่ได้เงินฉันแล้ว
โอ้
ไม่แต่อันเนี้ยคือมันชอบตรงที่ว่า
คลินิกเจ๊ง
<laughs> ไอ้เชี่ยมันชอบตรงที่ว่าคือมันใช้แล้วมันแบบว่าเห็นผลเลยแบบ
อืม
ผลที่ขึ้นมามันบางแล้วก็
มันเรียบเนียนจริง
ผิวเออผิวมันเรียบเนียนอะ
อืม
แล้วเราทำเองคือเรารู้ไงว่าแบบตรงไหนมันยังไม่โดน
เออ
เออ ใช
ใช่
่
โอเคซึ่งเราอะกับไมค์อะรู้จักแบรนด์นี้ได้แล้วก็ที่เลือกแบรนด์เนี้ย
กดออก
เพราะว่าไมค์เป็นคนแนะนำมาซึ่งความจริงคือในในไอจีคือแบบมีเยอะมากเลยนะ
ใช่เราใช้ตาม มีเยอะ
เออ
ฉันก็เคยเห็น
ใช่คือในจีมันจะเป็นแบบว่าเครื่องละแบบพันหนึ่งให้แบบกี่ช็อตอะแบบหมื่นช็อตอะไรเงี้ย ซึ่งหมายว่ามันไม่คุ้ม
อืม
และที่เลือกเอ่อ Lucent Skin อะเพราะว่าเขามีอย. แล้วเขาก็มีคู่มือไทย ซึ่งมันแบบว่าน่าเชื่อถือไว้วางใจได้อะไรแบบนี้
น่าเชื่อถือ หลังจากที่ไมค์แนะนำมาใช่ป่ะเราก็แบบไปปรึกษาแอดมินเว้ยคือแอดมินแบบให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็แบบตรงจุดอะก็คือเครื่องนี้นะคะทุกคนเขารับประกันหนึ่งปีเออก็คือถ้ามีอะไรก็แบบสามารถแบบไปเคลม
หนึ่งปีใช่
คือมันสามารถแบบ
ได้
คือ
ปรึกษาได้ตลอดไง
ใช
ก็คือ
ไม่ใช่แบบมา
่
เจ้านี้เขาแบบเออมีความรับผิดชอบอะไรแบบนี้
แล้วหาย อืม
คือไลน์ไปแบบตอนแรกคือใช้ไม่เป็นเว้ยก็เลยแบบไลน์ไปแล้วเขาตอบตอบแบบตอบเร็วมาก
ตอบละเอียด
อืม
ใช่
จริงๆชอบเครื่องนี้มาก ชอบตรงที่แบบมันเย็นอะ
เออ
อืม
มันเย็นเว้ย
ไม่คือใช่
แล้วมันไม่เจ็บเว้ยทุกคนคือถ้าไปทำคลินิกอะแบบ
คือเคยลองใช้ยี่ห้ออื่นแล้วแบบมันยังไม่มีแบบ
ไม่มีตนเย็นตรง
ไม่มีนวัตกรรม
อืม
นี้ให้ใช่
แบบความเย็นอะ
ใช่ แล้วมันก็ไม่เจ็บเลยทุกคน
แล้วเครื่องนี้อยู่ที่ราคา 4,995 บาทเอง
อื
ซึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ
ถือว่าคุ้มทุกคน เพราะว่าถ้าคลินิกเท่าไหร่
อืมเฮ้ย
เออ
แพงเด้
คลินิกเป็นหมื่นแล้วไม่ถึงแบบ
อเออไม่
คลินิกเป็นหมื่น
ไม่ถึง
รับมือ
ใช่แล้วคืออันนี้คือทำได้ทุกส่วนไง
ล้านช็อตด้วย
ปกติคลินิกก็คือแบบโอเคขน
อ่ะ ส่วนนี้หกพันอ่ะ
ขนหนวดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจักแร้เท่าไหร่
เออ
บิกินี่เท่าไหร่
เออมันเป็นส่วนๆใช่ปะ
บิกินี่ก็จะแบบแบ่งอีกว่าแบบบิกินี่ธรรมดา หรือว่าจะเป็นแบบ Brazilian เออมันก็แบบหลากหลายราคา
Brazilian เออ
ซึ่งแบบเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ถือว่าคุ้มแนะนำนะคะ
สิ่งนี้คุ้มมากค่ะทุกคน
ใช่อย่าลืมไปตามกันนะคะ
ค่ะ
ถ้ารีวิวได้ลด 10%ด้วยนะ
เออ ใช่ใช่
เย้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้คำแนะนำในเรื่องไหนอีก
ขอ
ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน
ก็ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์วิธีการสั่งซื้อเครื่องตัวนี้ให้ใน subscription subscription description โอเคบ๊ายบายใส่แว่นละ
เย้ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บาย